กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง แจ่วพริกดิบ นึ่งปลาทูเนาะจ้า กินง่ายๆ เนาะ นึ่งเห็ดใส่นำพี่น้อง ยอดฟักทอง ยอดฟักทองเราปลูกเองนะจ้ะ อยู่ในสวนเฮาเนาะ ผักปลอดสารพิษ ปลูกไปกินเองเนาะจ้ะ บ่ต้องซื้อต้องหาเนาะ ม้วนคำใหญ่ๆ คุยบักพริกดิบเด้อพี่น้อง คุยบักพริกดิบจ้ะ แจ่วพริกดิบ พริกจินดา แต่มันเป็นหน่วยสีแดงเนาะ กินฟ้าวๆ จ้ะ ฟ้าวสิเข้าสวน เตรียมพร้อมแล้ว ใส่ชุดทำงานแล้วพี่น้อง เผ็ดพริกดิบจ้ะ อันนี้ก็บักถั่ว ถั่วสีม่วง แซ่บจ้ะ ชอบแบบไหนก็กินแบบนั้นแหละจ้ะ กินอาหารที่เฮาถนัดเนาะ กินแบบอื่นมันก็บ่แซ่บ เพราะว่าเฮาบ่ถนัดเนาะจ้ะ เห็ดก็นึ่งมันเป็นดอก มันสิกินเอา ฉีกกินเอา เห็ดนี่ก่อนสินึ่งก็ปรุงเครื่องน้อยๆ ใส่เกลือ ใส่รสดีหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ให้เขาเข้าเครื่องเนาะจ้ะ ถ้านึ่งบ่ใส่อิหยังมันสิจืด มันสิบ่แซ่บ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ฟ้าวกินสิเข้าสวนจ้ะ